พึงมีภายใต้กฎกติกาอันเป็นธรรม ทั้งหมดนี้คือจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์กับการต่อสู้ที่ไม่มีวันสูญสลาย เพราะความอดทนของผู้คนมีจำกัด ธรรมศาสตร์ของเราจึงขอยืนตรงและไม่อดทนอีกต่อไป ธรรมศาสตร์จะไม่ทนและขอพบกันอีกเร็วๆนี้
ทุกคนชู3นิ้วขึ้นมาครับ พร้อม พูดตามผมนะครับ ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ขอบคุณทุกคนครับ
ขอขอบคุณนายกองค์การนักศึกษากับประธานสภานักศึกษาค่ะ ก็ถือเป็นตัวแทนคณะผู้จัดงานและประชาชนทุกคนที่มารวมตัวชุมนุมกันในวันนี้ แสดงถึงเจตจำนงอย่างชัดเจน แสดงถึงจุดยืนและข้อเรียกร้องอย่างชัดเจนค่ะ ตอนนี้หลายคนก็จะเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวตรงหน้าเวทีนี้ เดี๋ยวขอความร่วมมือนิดนึงนะคะประชาชนมวลชนที่นั่งอยู่ด้านหน้าเวทีลุกขึ้นนิดนึงค่ะแล้วก็
รบกวนย้ายอยู่ทางขวานะครับมวลชนอยู่ทางซ้ายนะครับ
เว้นที่ตรงกลางนี้ไว้ให้หน่อยนะคะสำหรับสื่อมวลชนค่ะ
รบกวนสื่อมวลชนขยับไปอยู่ทางขวานะครับ
ส่วนมวลชนทั้งหลายค่ะสามารถอยู่ด้านข้างทั้งสองข้างได้เลยค่ะ
รบกวนสื่อทุกเจ้าเลยนะครับ อยู่ทางขวานะครับทางซ้ายจะเป็นพื้นที่ของมวลชนนะครับ
เว้นที่ตรงกลางไว้ให้สื่อมวลชนนิดนึงนะคะ
สื่อย้ายไปอยู่ทางขวาได้เลยนะครับ แล้วก็เว้นที่ตรงกลางไว้นิดนึงนะครับ
ตอนนี้สตาฟกำลังแจ้งอยู่นะคะ แล้วก็จัดแจงพื้นที่ขอความร่วมมือทุกคนนิดนึงนะคะ
ก้มลงครับลงครับ
และแล้วค่ะกิจกรรมก็ดำเนินมาจนถึงตอนนี้เนาะตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึงตอนนี้ค่ะเป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าแล้วขอบคุณทุกคนมากๆที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคนที่มาตั้งแต่ 5 โมงจนถึงตอนนี้หรือบางคนที่เพิ่งตามมาที่หลังค่ะก็ยินดีมากๆที่มาร่วมการชุมนุมในครั้งนี้กัน ตอนนี้ค่ะเราก็เข้าสู่ในช่วงการไว้อาลัยแด่ประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ ขอเชิญทุกคนค่ะร่วมไว้อาลัยแด่ประชาธิปไตยและความยุติธรรม กว่า 90 ปีแล้วของประชาธิปไตย ที่ผู้คนต้องสละเลือดเนื้อและชีวิต เพียงเพื่อจะเปลี่ยนความหมายของชาติให้เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง กี่เลือดที่ต้องหลั่งกี่ชีวิตที่ต้องสูญเสีย
ตรงกลางเว้นที่นิดนึงนะครับ รบกวนตรงกลางเว้นที่นิดนึงนะครับ
กี่ครอบครัวที่ต้องลาจากคนที่รัก
ตรงรั้วเนี่ย รบกวนเว้นที่นิดนึง
น่าเศร้าค่ะที่ความสูญเสียเหล่านี้ ล้วนเกิดจากน้ำมือของเหล่าทรราชที่ย่ำยีชีวิตของผู้คน ที่เพียงร้องหาเสรีภาพ
รบกวนเว้นที่
ค้อนที่ท่านใช้พิพากษาด้วยความยุติธรรม คือค้อนเดียวกันที่ท่านใช้ทำลายประชาธิปไตย และด้วยค้อนเดียวกันนี้เอง ข้าขอให้มันตอกฝาโลงเพื่อปิดผนึกความชั่วร้ายและความเน่าเฟะ ดั่งซากศพของขุนศึกศักดินาและเหล่าปรสิตทั้งหลายค่ะ
กระบวนการศาลฟอกขาว ทำให้ตัวเอง
ทุกท่านจะเห็นนะคะว่าหุ่นฟางที่อยู่ตรงนี้เป็นเปรียบเสมือนตัวแทนของสวทั้งหลาย
ทำลาย ไตย
ที่ไม่คำนึงถึงประชาชน วันนี้ค่ะเราขอ
คือศาสตร์
สาปแช่ง และไว้อาลัยแด่ประชาธิปไตยรวมถึงความอยุติธรรมทั้งหลาย ที่ศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนค่ะเข้ามาค่ะร่วมแสดงความไว้อาลัยตรงนี้ค่ะ ปิดผนึกความชั่วร้ายทั้งหลายค่ะ กี่เลือดเนื้อที่เราสู้เพื่อประชาธิปไตย ผู้มีอำนาจทั้งหลายไม่เคยจ้องมองและก็รับฟังเสียงของประชาชน
ความระยำ
ประชาชนเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในประเทศแห่งนี้ การกระทำในครั้งนี้ เราขอส่งเสียงไปถึงผู้มีอำนาจทั้งหลายให้รับฟังเราเถิด พวกเราไม่มีรถถังไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆ มีเพียงสองมือที่จะสู้เพื่อประชาธิปไตยโดยคาดหวังว่าอนาคตของประเทศชาตินี้จะดีกว่าเดิม เชิญร่วมไว้อาลัยกันค่ะ